หากจะกล่าวถึงเหตุอาชญากรรมที่โด่งดังในไทยเชื่อว่าหลายคนคงต้องนึกถึงมหากาพย์คดีเพชรซาอุเมื่อราวปี 2532 ซึ่งเป็นคดีขโมยเครื่องเพชรของราชวงศ์ไฟซาลแห่งซาอุดิอาระเบียส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียและไทยแย่ลงไปอย่างมากตลอดระยะเวลานานกว่า 20 ปี คดีดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นจากการที่นายเกรียงไกรเตชะโม่งได้เข้าไปทำงานในพระราชวังของกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2532 แต่นายเกรียงไกรกลับขโมยเครื่องเพชรของเจ้าชายไฟซาลบินฟาฮัดแห่งราชวงศ์ไฟซาลของซาอุดิอาระเบียมาได้ถึง2 ครั้ง โดยที่ด่านศุลกากรของทั้งสองประเทศไม่สามารถตรวจสอบได้ เครื่องเพชรดังกล่าวถูกนำมายังจังหวัดลำปางหลังจากนั้นไม่นานรัฐบาลซาอุดิอาระเบียจึงประสานมายังรัฐบาลไทยขอให้ติดตามเครื่องเพชรประจำราชวงศ์ส่งคืนด้านอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นคือพลตำรวจเอกประทินสันติประภพได้มอบหมายให้ผู้รับผิดชอบพื้นที่ในเขตภาคเหนือนั่นก็คือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศออกติดตามเครื่องเพชรคืนให้แก่รัฐบาลซาอุดิอาระเบียและจากคำให้การของนายเกรียงไกรบอกว่าได้โจรกรรมเครื่องเพชรของเจ้าชายไฟซาลแล้วนำเข้ามาขายในประเทศไทยโดยขายให้นายสันติศรีธนขันธ์เสียเจ้าของร้านเพชรชื่อดังซึ่งภายหลังถูกตำรวจในทีมพลตำรวจโทชลอขอให้ส่งมอบเพชรดังกล่าวแต่นายสันติก็ไม่ยอมคืนเพชรให้ ขณะเดียวกันภรรยาของนายสันติคือนางดาราวดีกำลังจะไปส่งลูกชายคือเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ที่โรงเรียนก็ได้ถูกทีมสืบสวนของพลตำรวจโทชลอคุมตัวทั้งคู่ไปกักขังเพื่อบังคับให้นายสันตินำเพชรมาคืนซึ่งนายสันติได้เข้าแจ้งความกับตำรวจว่าลูกและเมียนั้นถูกอุ้มและหลังจากนั้นทีมตำรวจชุดดังกล่าวจึงได้ฆ่าปิดปากสองแม่ลูกแล้วอำพรางคดีให้เป็นเหมือนกับการเกิดอุบัติเหตุรถชน คดีฆาตกรรมตระกูลศรีธนขันธ์นั้นขึ้นโรงขึ้นศาลยืดเยื้อยาวนานจนศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2552 ยืนตามศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตพลตำรวจโทชลอ หลังจากนั้นมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอดยศพลตำรวจโทชลอและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมด และในวันที่ 26 ตุลาคม ปี 2556 ได้พิจารณาหลักเกณฑ์คำร้องการพักโทษของนายชลอเนื่องจากมีคุณสมบัติพักการลงโทษตรงตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์คือเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมจำคุกมาแล้ว1 ใน 3 ของโทษหรือ 18 ปีในโทษจำคุกตลอดชีวิตและนายชลอยังเข้าเงื่อนไขพิเศษคือเป็นนักโทษชราอายุเกิน 70 ปีและมีอาการป่วยจึงมีความเห็นสมควรให้พักการลงโทษนายชลอในที่สุด